ครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกท่านครับ มื้อนี้ครับจะมาร้องเพลงดิบๆ เพลงที่ยังบ่ทันได้ใส่ดนตรีครับ ที่มีชื่อว่า ซกเล็กของแซบอีสาน เป็นบทประพันธ์ของอาจารย์คำโนนเค็งครับ เพิ่นประพันธ์ไว้ แล้วก็มอบให้ผมมาสานต่อ ลองมาฟังเบิ่งครับว่ามันจะมีเนื้อหาสาระจั่งใดเนาะครับเนาะ เสียงดังขึ้นมาปกปก นั่นก็คือเสียงครกตำบักพริกเข้าครัว มีบุญมีงานเอิ้นไทบ้านมาเป็นแม่ครัว มีบุญมีงานเอิ้นไทบ้านมาเป็นแม่ครัว ตำบักพริกเข้าครัว ใส่ลาบงัวซกเล็ก ซกเล็กเป็นของแซ่บอีสาน บ้านใดมีงานกะต้องมีซกเล็ก มีบักสองซาวเจ้าเข้าไปจักเป๊กสองเป๊ก มีบักสองซาวเจ้าเข้าไปจักเป๊กสองเป๊ก มันบ่แม่นเรื่องเล็ก ไผกินมีแฮงหลาย ถ้าหากอยากให้แซ่บอีหลี เฮาก็ต้องเอาดี เอาเลือดเทลงใส่ คนให้เข้ากันเทใส่จานหมักไว้ คนให้เข้ากันเทใส่จานหมักไว้ เฮาจั่งสิได้รสชาติที่ต้องการ เสียงดังขึ้นมาปกปก มันก็คือเสียงสากกับครกดังขึ้นอยู่บ้านงาน เฮ็ดก้อยซอยแซ่เตรียมเอาไว้ให้รับประทาน เฮ็ดก้อยซอยแซ่เตรียมเอาไว้ให้รับประทาน ไผได้กินทุกวันนกเขาขันตลอดคืน เสียงดังขึ้นมาปกปก มันก็คือเสียงสากกับครกดังขึ้นอยู่บ้านงาน เฮ็ดก้อยซอยแซ่เตรียมเอาไว้ให้รับประทาน เฮ็ดก้อยซอยแซ่เตรียมเอาไว้ให้รับประทาน ไผได้กินทุกวัน นกเขาขันตลอดคืน